สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บาวาที่กับพาพี่พี่น้องมาเยี่ยมชมคอกเยี่ยมชมฟาร์มนะครับทาง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ไป ฟังนะครับผมรายละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้เปิดราคาได้พี่น้องนะครับมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ง่วงงามเกรดลูกผสมนะครับบรามันลูกผสมนะครับมีหลากหลายตัวมื้อนี้แล้วก็มีที่เป็นลูกผสมอ่าชาโลเล่แบงกัดก็มีนะครับอ่าเบิ่งจนจบคลิปได้พี่น้องนะครับสำหรับผู้มักสายเนื้อหรือมักสายพันธุกรรมนะครับ genetic ที่เป็นงัวบรามันลูกผสมนะครับมื้อนี้มีหลากหลายนะครับเดี๋ยวไป ทำความรู้จักนะครับกับผู้ดูแลนะครับในฟาร์มกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวจังน้อยนะครับน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อนิพาพรวงศรีดาเนาะค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊กนะคะเหมือนกันค่ะ
อ่าน้องกิ๊กนะครับผมอ่าน้องเป็นอ่าผู้ดูแลในฟาร์มนะครับผม เอานะครับฟาร์มชื่อวางได้ก็ครับแนะนำฟาร์มจังน้อยนะครับผม
ค่ะฟาร์มชื่อยี่สิบสามเอแลนด์เนาะค่ะ อยู่กาฬสินธุ์นะคะอำเภอดอนจานจ้ะ
เอา เอานะครับ เอาอยู่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
จ้ะ
อ่ายี่สิบสามอันดับ A
เอยี่สิบสามแลนด์
A ยี่สิบสามแลนนะครับผมอ่า
จ้ะ
A ยี่สิบสามแลนนะครับมื้อนี้พามาเปิดราคาลูกผสม นะครับ เกรดบรามันเด้อพี่น้องนะครับสำหรับต้นคลิปนะครับมาฟังราคาลูกผสมบรามันนะครับให้พี่น้องเข้าได้ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับมีให้เลือกหลายมาฟาร์มนี้เลยนะครับผมแนะนำนะครับมีลูกผสมเกือบยี่สิบตัวนะครับ อ่ายี่สิบเกือบสามสิบตัวนะครับจะเป็นเกรดเชอรี่บรามันก็มีนะครับ อ่ะเบื้องตัวที่แรกกันเลยนะครับตัวนี้น้องยังก็ครับผม
น้องพิมรี่พายจ้ะตัวนี้
อ่าพิมพ์รีไพ่นะครับ
เอฟ สอง
อ่าอันนี้ เอฟ สอง ป่ะครับผม
จ้ะ
อ่าได้ใบเพชรพันธุกรรมมายังครับ
ได้มาแล้วจ้ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอายุจักเดือนแล้วครับผม
พิมรี่พายอายุแปดเดือน
แปดเดือนจ้ะ
แปดเดือน
แปดเดือนนะครับผมอายุแปดเดือนส่วนสูงอยู่ร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ ลูกพ่อได้ก็ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
จ้ะ
นะครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ เอาเบิ้งเนื้อหนังแข้งขาครับพี่น้องสำหรับผู้หางัวสาวนะครับพันธุกรรมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับราคาเปิดไว้หลายปานใดครับน้อง
แสนสี่จ้ะ
อ่าแสนสี่หมื่นเนาะนะครับราคาแสนสี่หมื่นนะครับ ลูกผสมบามันเด้อพี่น้องนะครับแสนสี่หมื่น นะครับงามๆนะครับเอาเมื่อกี้ลืมถามเบอร์โทรนะครับเอาฝากเบอร์โทรต้นคลิปจังน้อยนะครับน้อง
ค่ะเบอร์โทรติดต่อนะจ๊ะเบอร์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
จ้ะหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งหกสองเจ็ดจ้ะ
หนึ่งหกสองเจ็ดนะครับผมอ่าตัวแรกน้องพิมพ์รีไพ่นะครับเปิดไปแสนสี่เด้อพี่น้องนะครับเอาเบิ้งเด็ดๆอีกจักตัวหนึ่งนะครับพ่อจับตัวหุ่นมานะพ่อนั่นตัวแดงๆแม่นั่น
โกโก้
เอา
เอาตัวนี้ไหมคะ
นะครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็ได้ ตัว
เอานะครับลูก เอาทั้งพี่ครับน้องอันนี้ลูก พ่อได้ครับตัวนี้
เอส เค ห้าสองศูนย์
ลูกสาว เอส เค ห้าสองศูนย์ อายุจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ ดอเช่อายุ สิบสาม เดือน สามเดือนค่ะเป็นเป็นสัตว์เชื้อแรก
อ่าน้อง เอาครับน้องดอเช่นะครับอายุ สิบสามเดือน
ค่ะ
นะครับน้องดึงมาทางพี่นะครับเอาออกแดดให้พี่น้องสีจัดอีดีครับพี่น้องตัวนี้แดงเข้มเลยนะครับดอเช่ครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง นะครับอันนี้ เอฟ หนึ่ง นะพี่น้อง เบิ่งนะครับ งามครับพี่น้อง ตัวนี้ ส่วนสูงแม่นี่ร้อย สามสิบบวกเลยเนาะ
จ้ะ
ประมาณเกือบร้อยสามสิบห้านะครับ
เกือบร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ พี่น้องเบิ้งบัดกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ผู้หางยาวนะครับคอขาดีนะครับงัวจากฟาร์มออกจากฟาร์มไปก็คือรับประกันบ่มีตำหนินะ
จ้ะ
นะครับบ่มีตำหนินะครับ
มา
เปิดไว้หลายหลายไปนะครับแม่นี่
ค่ะแสนแปด
อ่าแสนแปดหมื่นนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นอ่าดึงยางให้เบิ้งนะครับดึงให้เพิ่น ยางให้เบิ้งนะพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเขาเดี๋ยวเบิ้งนะครับแสนแปดหมื่นนะพี่น้องแม่นี่นะครับออกแดดเบิ้งสีครับนะครับแดงเข้มอันนี้ลูกผสม เอฟ หนึ่ง ใบเพชรพันธุกรรมมีอยู่เนาะ
มีจ้ะ
อ่าใบเพชรดีกรีมีแล้วนะครับได้มาแล้วสำหรับผู้สายพัฒนานะครับอยากเล่นงัว F นะครับ แสนแปดหมื่นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งอีกจักตัวหนึ่งนะครับผมราคานะครับมีหลากหลายนะครับพี่น้องงัวอยู่ในฟาร์มเพิ่นไผมักลูกผสมมาเลือกเอานะครับเต็มอยู่นี่นะราคาตัวเด็ดๆเดี๋ยวให้เพิ่นจับเบิ้งจักตัวเอาตัวใดอีกครับผม อ่าตัวนี้เขาทายไปแล้วเป็นบ่เมื่อกี้
เท่ากันกับดอเช่เหรอคะ
เอานะครับเบิ้งตัวนี้ครับ ตัวนี้ซื้อวางได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ซูซี่จ้ะ
ซูซี่นะครับเปิดร้านไปไหนครับตัวนี้
เท่ากันกับดอเช่ค่ะแสนแปด
อ่า แสนแปดนะครับผม
แดงแดงงามๆเลยค่ะตัวนี้
อ่าแสนแปดนะครับอ่าตัวนี้เขาทายไปแล้วเมื่อกี้
ลูกผสม ตัวนี้พิมพ์ริพายนะคะ
อ่าตัวตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งเบอร์กันเลย
ทายไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ
ถ่ายไปเมื่อกี้ค่ะ
อ่าตัวนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้แสนแปด
นี่ดอเช่ค่ะตัวนี้แสนแปดกับซูซี่เพิ่นสิมาคู่กันค่ะสอง
เดี๋ยวไปเบิ้ง เอาครับเบิ้งที่เด็ด อันนี้ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
อันนี้เมเปิลลูกพ่อ ซี วาย คือกันค่ะศูนย์เก้าหก
อ่าลูกซีวายศูนย์เก้าหกหลายไปได้ครับตัวนี้เปิดไว้
แสนสามจากเมเปิล
แสนสามหมื่นนะครับแสนสามหมื่น อยู่นี่ราคาเริ่มต้นที่แปดหมื่นนะพี่น้องนะครับเอาเบิ้งแม่นี่เลยครับแดงจัดๆนี่เลย
จ้ะ ตัวนี้โก
โกโก้
โกโก้ค่ะห้าหนึ่งเอฟ
โกโก้ลูกพ่อได้ครับ
หนึ่งเลยค่ะ
เอฟ หนึ่ง ลูก
โกโก้ลูก C
บนซีวาย
ซี วาย คือกันค่ะ ซีวาย
อ่าซีวายนะครับอ่าซี
ศูนย์เก้าหก ไปแล้ว
วายศูนย์เก้าหกครับแดงไปแล้วพี่น้องเปิดร้านไปได้ครับแม่นั่น
โกโก้
โกโก้นี่
โกโก้
ตัดทำเสียงออกเดือนหน้า
เอานะครับน้องโกโก้สิบหกเดือนนะครับเปิดไปแสนแปดด้วยนะครับ
พร้อมผสมค่ะเดือนหน้า
เอานะครับแม่นี่เลยครับตัวนี้ A
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
A ยี่สิบสามหกศูนย์นะครับ
ค่ะเปิดที่
เอฟ หนึ่ง
ค่ะเปิดที่หนึ่งหนึ่งค่ะ
นะครับลูก เบอร์เบอร์ได้ครับตัวนี้
ซี วายเบอร์หกศูนย์ค่ะ
เบอร์หกศูนย์จ้า
อ่าเบอร์หกศูนย์ลูกซี วาย
เปิดที่แสนแสน
ศูนย์เก้าหก
แสนเอ็ด
เอ็ด
อ่าครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอายุจักเดือนละครับ
อายุสิบแปดถึงสิบเก้าเดือนแล้วค่ะ
อ่าสิบแปดถึงสิบเก้าเดือนนะครับประมาณนี้นะครับส่วนสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกจ้ะ
อ่า
สูงสูงไพ่มักสูงสูง
ลูกนะครับ
ไปมาสูงสูงโค้งใหญ่
มักโค้ง ใหญ่นะครับพี่น้องแม่นี่ จะได้ใกล้พ่อผสมแล้วเนาะอีกประมาณจักเดือนน้อง
จ้ะแม่นจ้ะ
ปกติเรางัว
ยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดจ้ะ
ลูกผสมบามัน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับจับสัตว์
จ้ะพร้อมผสมแม่นจ้ะ
เอานะครับ เบื้องไทย งามครับ นี่ลูกซีไว้นะครับ แข้งขา เดี๋ยวไปไปเบื้องเกตถ้าราคาต่ำแสนตัวไหนแน่ครับต่ำแสน
ตำแสน ของนี่ มีโซเฟีย โซเฟียตัวไหนคะโซเฟีย
โซเฟีย
เดี๋ยวนะครับ
ตัวนั้นค่ะ
อยู่มุมสุดเลยครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อตัวนี้
จ้ะ
ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
โซเฟียลูกซีวายคือกันค่ะศูนย์เก้า
ลูกซีไว้ส่งจดยังครับ
ยังบริส่งจด
มีใบผสม
อ่ามีมีใบมีหลอดแต่บ้านได้จดเอฟเนาะ
ค่ะ
เปิดร้านไปไหนครับตัวนี้ราคาต่ำสุดนี่
โซเฟียเปิดที่เจ็ดเจ็ดเก้า เก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันอายุจักเดือนครับผม
เจ็ดถึงแปดเดือนค่ะ
เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับเราเล่านี่นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าเด้อพี่น้องนะครับโตนี่เลยครับข้างในนี่
ตัวนี้เบอร์ใช้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ไม่แพงครับ
เบอร์ สี่สิบเก้าไม่แพงค่ะ
เท่าไรครับ เปิดไว้
เปิดไว้
ไม่ได้โทรศัพท์มาหรอก คุณหมอเปิดเท่าไหร่คะ
อันนี้เปิดไว้เอ่อสี่ห้า
สี่
สี่หมื่นหานะครับเอาไหมนี่สี่หมื่นหาลูกพ่ออะไรครับ
ไอ้อันนี้ลูกไม่มีใบ
ไม่มีใบนะครับตัวตัวสี่หมื่นหาบ่มีใบเด้อพี่น้องนะครับตัวสี่หมื่นหาใบบ่มีนะครับ บ่มีใบนะครับตัวนี้เจ็ดเก้า
เอ๊ะว่ามีใบอยู่
นะครับ เอาตัวนี้ท้ายไปแล้ว เอฟ สอง นะครับพิมพ์ดีไพ่ท้ายไปแล้วครับพี่น้อง
พิมรีพาย
งามนะครับ
เครื่องมาตัวนี้จับได้
เดี๋ยวไปเบิ้งอีก
ใครก็จับได้
ตัวหนึ่ง
นี่ก็เมเปิ้ลขายยัง
น้องแม่เปิ้ล
น้องน้องเมเปิล
นะครับเมเปิ้ล F
ออกไปแล้ว แต่ว่าจับยังบ่จับมาได้
เอาเมเปิ้ล เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่าตัวนี้แหละครับพี่น้องแสนแปดได้พี่น้องนะครับตัวนี้นะครับลูกซี่ไว้ นะครับ อ่ะมาเบิ้งโตนี่แหละครับโตเชือกหลุดออกจากจมูกนี่ ลูกพ่อไหนครับตัวนี้ เอส เอ็น อาร์ ศูนย์หนึ่ง
พ่อฮุสตัน
ลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้าพี่น้องนะครับแม่หน่อยครับนี่ครับแม่นี่นะครับ ราคาเปิดไปหลายปานไหนครับ
วีโก้ วีโก้เท่าไหร่โทรศัพท์มาอยู่
เบิ้งครับพี่น้อง
วีโก้ แสน
อ๋อไม่อ๋ออ๋อแสนสาม
แสนสาม
อ่าแสนสามหมื่นนะพี่น้องนะครับ เอส เอ็น อาร์ ลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้าจักเดือนแล้วครับอายุ
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนนะครับอ่าสิบห้าเดือน เบิ่งนะครับพี่น้อง
อันนี้น้องเมเปิล
น้องเมเปิล จักบาทครับเมเปิลเนี่ย
แสนสามจากเมเปิล
แสนสามนะครับเมเปิลนะครับซีดีศูนย์
อ๋อ ซีวาย ศูนย์เก้าหก
สี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเอานะครับผู้มักเด้อพี่น้องนะครับมักงัว
มาวันนี้มั้ย
แดงจัดจัดมาเลือกเอาครับพี่น้องนะครับผมผ้าเบิ้งไม่ได้ทุกตัวนะครับ แปลกกินนะครับเราอยู่เป็นฝูงแล้วก็จะบ่ค่อยอยู่นิ่งปานไหนนะครับแต่ก็ดีนะครับให้เพื่อนได้ย่างให้เบิ้งพี่น้องได้เบิ้งนะครับ เนื้อตัวนะครับเดี๋ยวชัดเจน
ตัวรับประกันตำ
เอานะครับพี่น้องว่าราคา อ่าสู่ราคาบ่ไหวอยากเบิ้งราคาเอาประหยัดกว่านี้นะครับมีป่ะครับราคาประหยัดกว่านี้ล็อกไหน ทางพุ่นนะครับเดี๋ยวขามไปทางล็อกพุ่นเด้อพี่น้องนะครับติดตามกันยาวๆนะครับคลิปนี้ หลายตัวนะครับให้พี่น้องได้แบ่งไปเลี้ยงนะครับแม่ท้องก็มีนะครับหรือว่าเกียรราคาสองสามหมื่นก็มีเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องช่วงนี้ตลาดปิด นะครับหลายท่านอยากได้งัวไปเลี้ยงว่ามีโอกาสไปย่างตลาดมื้อนี้พามาเบิ้งหอดฟาร์มนะครับที่เด็ดหลายตัวนะครับต้นคลิปนะครับแต่ไปเบิ้งกลุ่มทางพุ่นอีกครับพี่น้องนะครับจะเป็นแบงกัสชาโลเล่แล้วก็ลูกผสมนะครับ นะครับผมมาเบิ้งอีกช่วงคอกนึงนะครับอันนี้จะเป็นเกรดสายเนื้อได้พี่น้องนะครับสำหรับผู้มักแล้วก็เป็นอนาคตแม่พันธุ์ที่บางตัวก็ผสมไว้แล้วนะครับบางตัวก็ผสมไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชาโลเล่หรือแบงกัสเดี๋ยวเบิ้งเอาราคากลุ่มหน่อยๆก่อนนะครับกลุ่มนี้ราคาสตาร์ทที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ กลุ่มลูกผสม สามสิบห้าจะสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับน้อยๆซ้ำนี่แหละครับอ่า
เนี่ยลูกผสมพวกนี้
ลูกผสมกลุ่มนี้สามหมื่นห้าพันนะพี่น้องนะครับสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า จ้ะ
นะครับอันนี้ก็
อ่ะลูกให้เพิ่นเบิ่งนี่ละลูก
สามหมื่นห้า นะครับ
เร็ว
ต่ำสามหมื่นมีป่ะครับหมอ
สามหมื่นมีตัวหนึ่งอะตัวไข่เจียว
เนี่ยไข่เจียวค่ะ
อ๋อนะครับ
เนี่ยเนี่ยตัวนั้นค่ะ
อันนี้คือต่ำสามหมื่นมันวะครับ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ ต่ำสามหมื่นลงมาสอง
สองห้า
สองหมื่นห้าครับพี่น้องนะครับตัวน้อยนี่สองหมื่นห้าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นลูกผสมนะครับอันนี้เป็นลูกผสม ข้าวนี่มาเบิงราคาชาโลเล่นะครับ
ชาโลเล่
อ่าชาโลเล่สองตัวไปทางใน
ทางถึง
เอานะครับเดี๋ยวเบิงชาโลเล่ก่อนพี่น้อง นะครับกลุ่มนี้ราคาเท่าไหร่ครับชาโลเล่
เปิดอยู่ที่ห้าสิบจ้ะห้าหมื่น
อ่าตัวละห้าหมื่นผสมไปครับหมอ
ผสมแล้วค่ะทั้งสองตัวผสมวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานี่
อ่าทั้งสอง ยี่สิบสองที่ผ่านมาใส่พอเล่
ช็อตฮอนค่ะทั้งสอง
อ๋อใส่ช็อตฮอนนะครับทั้งสองตัวแล้วพี่น้องชาโลเล่นะครับ ใส่ช็อตฮอนทั้งสองตัวนะครับ อ่าตัวละห้าหมื่นครับพี่น้องเป็นงัวสาวพึ่งผสมนะครับ
จ้า ยังบ่รวมราคาตรวจทองนะคะ ยังบ่ถึงรอบ
อ่าถ้าตัวทองแล้วก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
จ้า
นะครับอันนี้มาเบิ้งอ่า อันนี้เป็นแบงกัดเนาะ
แบงก์การ์ดค่ะตัว
แบงกัดกลุ่มนี้อ่าตัวข้อไล่ราคาเท่าไหร่ครับแบงกัด
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้านะครับอันนี้ไล่ละเจ็ดหมื่นห้าเนาะทั้งสามตัว
ค่ะอันนั้นจะ
ไล่ละเจ็ดหมื่นห้านะครับกลุ่มนี้ติดทองยังครับ
อ่าตัวนี้ผสมไปแล้วค่ะนารุโตะวันที่สิบเอ็ดค่ะแต่ยังบ่
อ่านารุโตะไซวากิวเนาะ
ค่ะ
อ่าไซวากิววันที่
สิบเอ็ดเมษาจ้ะ
สิบเอ็ดเมษาอ่าตัวทองไล่นี่นะครับ
ยังบ่ตรวจท้อง ตัวนี้ง่วงง่วงไป งมอนน
เอานะครับตัวนี้ผสมไป
ตัวใดเนาะ เบอร์เบอร์สามสิบเจ็ดใช่ไหมคะพี่หมอ
สามสิบเจ็ดนะครับ
สามสิบเจ็ดตัวเล็ก
อ่าตัวเล็ก ตัวนี้ก็ ผสมพอได้ไหมครับตัวนี้
คือกันจะพอนารูโตะ
อ่าไซว่ากิวนะครับราคาซ้ำกัน นะครับ อันนี้แม่พันธุ์ว่ากิว
สามเจ็ดห้าสิบ
เอา
ห้าสิบจำกัน
เอานะครับตัวนี้ก็ละเอาแม่ว่ากิวนี่รับไปนะครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นได้พี่น้องนะครับแม่ว่ากิวตัวนี้ติดทองไป
ยังจ้ะ
ยังยังให้ยัง
ยังไม่ทันผสมนะครับอันนี้ว่ากิว นะครับเลือดประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับหมอ ว่ากิว
อันอันนี้น่าจะเป็นพื้นฐานนะแม่พื้น
แม่พื้นฐานห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับแม่พื้นฐาน ราวๆนี่ครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็กลุ่มที่เปิดราคานะครับจะเป็น ลูกกระทบขาวจังซี่เลยครับหมอ
อันนี้ก็ประมาณสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับกับตัวแดงกับราคาซ้ำๆกันเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณสี่หมื่นห้าติดติดทองไหมครับกลุ่มนี้
ไม่ไม่ครับ
เป็นแม่สาวนะครับพ่อผสม
นี่อย่างสามสามตัวเนี้ย สามตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่าตัวนู้น
นะครับอันนี้กลุ่ม นี่ผมมักตัวนี้แหละพี่น้องนะครับ
ตัวนี้
น้อยๆนี่
ไข่ตุน
ไข่ตุนนี่ สามหมื่นห้าป่ะครับหมอ
สามหมื่น
สามหมื่นถ้วนนะครับเอาตัวนี้เป็นจะเอาครับพี่น้องสามหมื่นถ้วนนะครับใครสนใจก็โทรมาได้เด้อพี่น้องนะครับเบื้องแล้วนะครับงัวหลายอยู่เป็นฝูงก็จะท่ายากจังน้อยนะครับอ่าแต่ผู้มักก็ว่าเอาแยกไปเลี้ยงเอานะครับในกลุ่ม อันนี้ก็เป็นลูกผสมอันนี้ว่ากิวหรือชาโลเล่ครับเออหรือกัด ดำเล็ก
แบ่งกัน
แบงกัส
แบงกัดเท่าไหร่ครับ
กัน สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
บอแมนบอแมนค่ะอันนี้เบอร์เบอร์
เบอร์สามสิบเจ็ดเปิดไว้
สิบเจ็ดเปิดไว้ที่
พี่หมอเปิด
ประมาณสักสามห้า
สามห้า
สามห้า
สามหมื่นห้านะครับ นี่ครับพี่น้อง ราคาอ่าจริงๆแล้วราคามามาคุยกันในคอกเด้อพี่น้องนะครับมันหลายโตนะครับอาจจะพูดอ่าบางโตบ่อยู่ในเฟรมนะครับที่เฮาคุยกันอาจจะวิ่งไปวิ่งมานะครับกลับมาเลือกอยู่ในฟาร์มเอาอาจจะของเพิ่นอยู่คอกกลับมาสอบถามมาเบิ่งตัวจริงซะก่อนนะครับมาเบิ่งราคาซะก่อน นะครับตัวใดติดทองตัวใดพึ่งผสมนะครับตัวใดรอผสมกลับมาพูดเบิ่งนะครับงัวอยู่นี่เพิ่นรับประกันให้นะครับออกจากคอก ราคานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มชาโลเล่เลือดสูงจังน้อยนะครับไผมักสายเนื้อนะครับที่ถามกันมาหลายอยากได้งัวเล่แม่พันธุ์นะครับที่เพิ่นผสมพอดีๆไว้นะครับหลายโตเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผมอีกล็อกนึงนะครับเอาสำหรับกลุ่มนี้ ก็จะเป็น ชาโลเล่นะพี่น้องเป็นหลักนะครับล็อกนี่เป็น แม่พันธุ์แล้วก็มีบีบอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือเป็นชาโลเล่ครับพี่น้องนะครับชาโลเล่ เดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับราคา พ่อฟังเลยนะครับตัวนี้สาวทองแรกนะครับผสมพึ่งผ่านรอบ นะครับใส่พอได้ครับตัวนี้
ช็อตฮอนจ้ะ
ช็อตฮอนนะครับใส่ช็อตฮอนผ่านรอบหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง
ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
อ่าเป็นน้ำเชื่อพอนอกน้ำเข่านะครับรีดน้ำเชื่อ อ่านะครับ เป็นพอพันธุ์ของจากฟาร์มลุงเช่าปะครับ อ่าน้ำพอพันธุ์จากสร้างลุงลุงเช่านะครับเปิดร้านไปได้ครับหมอตัวนี้
ห้าสิบห้า
หาหมื่นหาได้อพี่น้องนะครับผสมพันธุ์รอบแล้วนะครับใส่ช็อตฮอนนะครับอ่าช็อตฮอนถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่อ่าเป็น สายพันธุ์ที่เอามา บีด นะครับบีมาเตอร์นะครับมีเลือด นะครับ เอาตัวสาวตัวนี้เลยครับน้อง
ตัวนี้เบอร์ เบิ่งเบอร์หูกันจ้ะ
ยี่สิบเอ็ด
เบอร์สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะครับตัวนี้ผสมไปครับ
ยังบ่ผสมจ้ะสาม
ยังไม่ทันได้ผสมนะครับอันนี้ เป็นแม่สาวนะครับชาเล่
แม่สาว
แม่ลูกคู่นี้เปิดร้านไม่ได้ครับหมอ เอาแยกได้เลยนะครับ เอาตีแยก
แม่แม่เพิ่งผสมช็อตฮอนไป
อ่าแม่พึ่งผสมช็อตฮอนนะครับ
ค่ะ
อ่าลูกลูกแยกร้ายไปไหนครับ
ลูกเนี่ยจริงๆจะเก็บไว้ก่อน
อ๋อจะเก็บลูกแต่ว่าแม่นี่แยกได้เนาะอ่าผู้ใดอยากเอาไปรุ่นเอาพี่น้องช็อตฮอน นะครับ
ตรวจตรวจรอบวันที่เก้านี่ค่ะรอบแรก
รอบแรกวันที่เก้าจะถึงนี่เนาะเปิดร้านมาได้ครับเฉพาะแม่
จ้ะ
เพราะแม่ก็ได้ประมาณห้าห้าสิบนะ
อ่าเปิดไว้หาหมื่นนะครับอ่าตัวนี้เลือดประมาณเจ็ดสิบห้าเนาะหมอเนาะ
อ่าชมพูค่ะ
อ่าเจ็ดสิบห้านะครับ
เนี่ยชมพู
เจ็ดสิบห้าแม่นี่ประมาณทองที่สองเนาะ
ท้องสองนะ
อ่าทองที่สองนะครับ อ่ากลุ่มนี้นะครับ
เบอร์สิบห้า
ห้า
เบอร์สิบห้า
สิบห้านี่ท้อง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 ยังไม่เคยท้อง
ยังไม่เคยท้อง
อ่าเป็นแม่สาวยังไม่ทันได้ท้องนะพี่น้องนะครับแม่สาวไม่ทันได้ท้องเปิดร้านไปได้ครับหมอฮามีผู้อยากเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์
สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าได้พี่น้องนะครับชาโลเล่นะครับสี่หมื่นห้า
เอาไว้เป็นแม่บอก
นะครับราคาก็
มีเลือด
อันนี้ก็ เลือดสูง นะพี่น้อง
เหลือเจ็ดสิบห้า
ประมาณเจ็ดสิบห้านะน้องเนาะ
จ้ะ
เลือดประมาณเจ็ดสิบห้า นะครับกลุ่มนี้นะครับตัวมีเขานี่นะครับ
ตัวมีเขาเบอร์สิบ พึ่งผสม ผ่านรอบ ผ่านรอบแรกไปแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
ยี่สิบเจ็ดนะครับใส่ช็อตฮอนด้วยกันป่ะครับ
ช็อตท่อนที่กัน
ใส่ช็อตฮอนนะครับ
เปิดอยู่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นนะครับตัวนี้เปิดห้าหมื่น อันนี้ก็เป็นกลุ่มสาวหน่อยอ่ะบีบหน่อยรุ่นนี้เลยครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยในเราไม่แพงคือยาก
บีบนี่บีบสามหมื่น
สามหมื่นนะพี่น้องนะครับแม่สาวบีบประมาณจะเดือนครับซ้ำนี่
ตัวนี้ก็ประมาณหกเดือนแล้วล่ะ
อ่าประมาณหกเดือนครับพี่น้องนะครับเอาหย่อนแสงจังหน่อยขออภัยนะพี่น้อง เบิ้งครับอันนี้ชาโลเล่
ออกแดดก็ได้ออกแดด
ออกแดดนะเร็ว
แดงแดงเลยค่ะตัวนี้
นะครับ อันนี้เบอร์ ยี่สิบสี่ป่ะครับ
ยี่สี่ยี่สี่นี่ก็วัววัวยังไม่เคยท้อง
อ่าเป็นงัวสาวเนาะ
วัวสาว
เลือดเจ็ดสิบห้าบวกป่ะครับ
ครับเจ็ดสิบห้าขึ้นนะฮะ
อ่า อ่าเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเอามาเห็ดเป็นแม่บอกได้พี่น้องสำหรับผู้กำลัง
สี่สิบห้าครับ
อ่าเปิดไว้สี่หมื่นห้าคือกันนะครับอ่าโตยุคกลางนี่ครับพี่น้อง
สิบห้ากับยี่สิบสี่เบอร์ยี่เบอร์สิบห้ากับเบอร์สิบยี่สิบสี่เปิดซ้ำกันค่ะ
อ่าราคา
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้พี่น้องงัวต้นน้ำ
สองตัวนี่
นะครับอ่าสองตัวนี่พี่น้อง
เบอร์สิบห้าค่ะใครมักผู้ใดมักใหญ่ๆ
ใหญ่ลอยปกติชาโลเล่ค่าเฉลี่ยส่วนสูงแล้วอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับชาโลเล่เลือด ร้อยสี่สิบป่ะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ค่ะบวก
อ่าประมาณนี้นะครับร้อยสี่สิบพี่น้องมันอาจจะว่าสูงคือจัง
มันจะออกข้าง
อ่าฮินดูบาซินคือจังอาจจะได้ความยาว
เบอร์เก้าเบอร์เก้าเนี่ยเบอร์สามหมื่น
นะครับ ไหนครับเบอร์เก้านี่ใช่ไหมครับอันนี้สามหมื่นครับพี่น้องอันนี้รุ่นสาวชาโลเล่นะครับตัวนี้ก็เลือดประมาณเจ็ดสิบห้าครับพี่น้อง ชาโลเล่สำหรับผู้มักนะพี่น้องนะครับสำหรับล็อกนี่ชาโลเล่ทั้งเบิด นะครับชาโลเล่ทั้งเบิดนะครับมีบีบอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ถ้าผู้สนใจก็มาเบิ่งเอาตัวจริงซะก่อนนะครับงัวอยู่นี่เพิ่น ตรวจระบบสืบพันธุ์เรียบร้อยนะครับหมอเนาะ ตรวจระบบสืบพันธุ์แล้วสามารถมีลูกได้เด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นงัวหมันนะครับแต่ตัวว่านทองก็คืองัวสาวรอผสมตัวผสมแล้วกำลังสิรอผ่านรอบอันนั้นพี่น้องก็มาเอาไปรุ่นเอานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เปิดชาโลเล่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนไปเบิ่งเลือดสูงครับพี่น้องมีทั้งบีบทั้งชาโลเล่ตัวเปิดราคาแล้วก็ตัวโชว์นะครับบางตัวก็ติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอเพิ่นพาไปยางเบิ่งช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับผม
บอกราคาป่ะคะตอน
เอาเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไม่ได้บอกราคาถ้าจองแล้ว
กลุ่มนี้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นบีบนะครับติดจองไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกซ้ำนี่นะครับอ่าเพิ่นมาเหมาไป อ่า สองคู่แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องบ่ครับนั่น
แม่ท้อง
อ่าแม่ท้องนะครับหลายปานใดครับหมอพ่อกระซิบราคาได้บ่หาตัวนี่
อ๋อก็เยอะอยู่
เอานะครับเพิ่นว่า หลายแสนอยู่นะครับสองสามแสนหุ่นละครับอันนี้ก็คู่ อ่าบีบนะครับผมแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกตัวเมียทั้งสองคู่เด้อพี่น้องอันนี้ก็ลูกตัวเมียนะครับ อ่าที่นอนอยู่นี่ก็ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวเมีย อันนี้ก็ท้อง
ท้องประมาณสามเดือนนะ
อันนี้ตัวท้องนะครับ
ท้องพ่อนอก
ท้องพอนอกประมาณสามเดือนนะครับอันนี้เพิ่นเหมาไปเลยนะครับพี่น้องสองคู่กับอีกหนึ่งสาวนะครับอ่ามีคนเพิ่นมาจองไว้แล้วนะครับสำหรับผู้มัก
แต่เลือดร้อยกำลังจะมาแล้ว
อ่าบีบมาสเตอร์นะครับผม อ่าสองตัวนี่ติดจองไปยังครับ
ยังฮะสองนี้ยัง
เอานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกขึ้นให้เบิ้งนะครับ
เออพาพาไปลุกขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เพิ่นไล่ลูกขึ้นให้เบิ้งนะครับ เร็วลูกหน่อยลูกเร็ว
ถูกแล้ว ลูกผู้ใดน้ออันนี้ ยี่สิบสองครับ
อันนี้ของฉัน
เออยี่สิบสองยี่สิบสองนี่ลูกหัวนนท์มั้ง
เอา นะครับ
ลูกของเขา
อ๋อยี่สิบสองซาวไปเมื่อวานนี้
เอาครับ เอาตัวนี้เศร้าแล้วบ่ครับตัวนี้
ซาวเลยค่ะผสมช็อตฮอนใช่ไหมคะพี่หมอตัวนี้ อ๋อมากับเขา
เอานะครับอันนี้คือติดทองที่เอามา
ทิศทองตั้งแต่ซื้อมา
อ่าทองจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนล่ะ
สี่เดือนนะครับตัวนี้ทองสี่เดือนอู้ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ลอย เง่านะครับนี่บ้านเราเป็นย่ำรถไฟนี่ครับเลือด อ่าน่าจะประมาณแปดสิบแปดสิบเจ็ดบวกเนาะ อ่าเลือดแปดสิบเจ็ดบวกนะครับตัวนี้ เปิดไปหลายมาไหนครับหมอ
นี้แสนสี่
แสน
แสนสี่หมื่นราคาติดทองพอชาโลเล่ทองจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนจ้ะ
สี่เดือนเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้แสนสี่สำหรับผู้อยากได้อ่าชาโลเล่แม่ใหญ่เลือดสูงนะครับแปดสิบเจ็ดบวกนะครับ ตัวนี้เบอร์ยี่สิบสองเด้อพี่น้องเอ้ยเบอร์ยี่สิบสองเนาะ
จ้ะ
เบอร์ยี่สิบสองลำยาวพี่น้องชาโลเล่แม่นี่ อ่าสาวทองแรก นะครับทองแรกครับตัวนี้แสนสี่หมื่น นะครับเอาที่เด็ดถ่ายคลิปนะครับเสียดายนะครับบีมาเตอร์มันติดจองไปแล้วสำหรับผู้หาบีมาเตอร์ขออภัยหลายเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีพันธุกรรมนอกเพิ่นนำเข้ามากับหาหกตัวนะครับ ก็ทั้งเลือดร้อยแล้วก็บีบก็มี นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่ง
ท้องเจ็ดเดือน น้ำหนักเจ็ดร้อยบวก
เอาครับ ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนนะครับผม
จ้า
อ่าน้ำหนัก
นอบาท
นางนักเจ็ดร้อยบวก
ก็นอบาทเหมือนกัน
เจ็ดร้อยบวกนะครับเบอร์ใดครับตัวนี้
เบอร์สี่สิบสอง
สี่สอง
สี่สิบสองท้องพอได้อยู่ครับ
นอบาท
นอบาท
โนบาท
อ่านอบาท
จ้ะ
นะครับ อ่าจักเดือนอายุท้อง
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนท้องที่
ท้องสอง
ทอง
ท้องที่สอง
ท้องที่สองนะครับแม่นี่ร้อยห้าสิบเลยส่วนสูง อ่าตัวนี้ก็เลือดประมาณแปดสิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับ
แสนหกนะ
แปด เปิดไปแสนหกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับตัวนี้เปิดราคาหนึ่งแสนหกหมื่น จะท้องอ่าจะคลอดแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมเจ็ดเดือนกว่าสำหรับผู้สายเนื้อสายพัฒนานะครับอยากได้นะครับเจเนติกนะครับต้นน้ำเอาไปเลี้ยงนะครับเพิ่นผสมมาให้แล้วพอนอกนะครับนอบาทนะครับ ชาโลเล่นะครับพอพันชาโลเล่ หนึ่งแสนเท่าไหร่ครับราคาเปิด
หนึ่งแสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่น
หนึ่งแสนหกหมื่น มาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้องให้ย่างให้เบิ่งจักหน่อย หนาครับนี่ ปกติสายพันธุกรรมในหนาจังซี่นะครับ เดี๋ยว คู่เพื่อนเปิดวะครับหมอ คิดดูบาซิน
อ่าไม่ได้เปิด
อ่าบ่ได้เปิดนะครับเอาน่าจะเบิดแล้วนะครับเปิด
เลี้ยงไว้
เบิดทุกตัวแล้วนะครับในคอกในฟาร์มมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ A ยี่สิบสาม Ranch นะครับพามาเบิ่งหอดคอกช่วงตลาดปิดหลายท่านหางัวไปเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ มักเลี้ยงงัวเนื้อนะครับสายเนื้อก็ถือว่า มีฟาร์มให้พี่น้องได้คิดต่อแล้วนะครับว่าจะไปหาซื้ออยู่ไสแม่ต้นน้ำที่เป็นชาโลเล่นะครับเป็นแบงกัสเป็นบีฟมาเตอร์นะครับฟาร์มนี้นะครับแนวทางเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มหนึ่งนะครับที่พัฒนา สายพันธุกรรมงัวเนื้อก็มีนะครับหรือว่าเป็นชาโลเล่ลูกผสมนะครับหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกเบิ้ง นะครับเอาท้ายคลิปให้น้องมาฝาก เบอร์โทรติดต่อจังหน่อยนะครับผม ครับผมถ่ายคลิปนะครับหลายท่านเบิ้งคลิปมายาวๆแล้วก็จดเบอร์มาท่านจากแต่ต้นคลิปนะครับเอาให้น้องฝากที่ยูฟาร์มจังหน่อยนะครับผม
ค่ะ ฟาร์ม A ยี่สิบสาม Ranch นะคะ อยู่ตำบลอยู่บ้านหัวคูดินนะคะ
บ้านหัวคู่ดินตำบล
ตำบลดงพยุงจ้ะอำเภอดอนจาน
ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
กาฬสินธุ์จ้ะ
อ่าเบอร์โทรฟาร์มติดต่อจังไดก็ครับผม
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
หนึ่ง เก้า แปด
หนึ่ง เก้า แปด
หนึ่ง หก สอง เจ็ดจ้ะ
หนึ่ง หก สอง เจ็ดนะครับติดต่อมาได้เด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากเข้ามาเลือกมาชมฟาร์ม
จ้ะ
มาเบิงงัวไปเลี้ยงนะครับมาเบิงมาเยี่ยมมาชมได้นะครับผมสำหรับฟาร์มนี้เพิ่นก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ A ยี่สิบสาม Ranch นะครับถือว่าเป็นฟาร์มที่เพิ่งก่อตั้งใหม่แต่ว่าพันธุกรรมที่เพิ่นนำเข้ามาแล้วก็พัฒนาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มั่นใจได้นะครับผมของดีมีอยู่ฟาร์มนี้นะครับมาเยี่ยมมาชมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องหลายๆนะครับผมที่
ค่ะ
พาเบิงในฟาร์มนะครับผมมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งเต็มที่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ